สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเสริมกองหลังของเรานะครับ ที่คิดว่าเป็นปราการด่านหลังที่แข็งที่สุดแล้วนะครับ แต่คิดว่ายังแข็งได้อีกนะครับ นั่นจะเป็นคนไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่า50 บาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่1คลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ100 บาทต่อเดือนจะมีคลิปให้2คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 10 ถึง 20 10 ถึง 30% ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ
โดยวันนี้ครับรูซิโอก็คงจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะได้รับหน้าที่ที่ได้รับการป้องกันรั้วแห่งชาติของ ID Open Head นั่นเองครับและคนที่จะมาแทน รูซิโอนะครับก็คือ <laughs> Maldini ตัว 99 นี่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู stat กันหน่อยแล้วกันนะฮะเอา Maldini นะครับไปเทียบกันกับรูซิโอหรือฟานไดหน่อยแล้วกันครับอันดับแรกเทียบรูซิโอก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเทียบฟานไดครับ จากการที่เราเทียบกับลูซิโอนะครับ speed ของ Maldini นะครับเยอะกว่านะครับเห็นได้ชัดว่าเยอะกว่าในส่วนของอย่างอื่นนะครับรู้สึกว่าลูซิโอก็จะเป็นในเรื่องของการยิงการใช้เท้าในการยิงทำประตูมากกว่านะครับการส่งบอลของ Maldini ดูดีกว่าครับผม แล้วก็ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ ดูเหมือนลูซิโอจะ speed ดีอยู่นะนี่ครับ101นะครับลูซิโอไม่แย่นะพี่ว่าเมสส้มก็น่าจะได้อยู่เทนสูงๆนะครับ Maldini ดูเหมือนจะความคล่องแคล่วว่องไวสูงแต่พอเอา up จริงๆมันก็ เพิ่มแค่9เองนะห่างจากลูซิโอแค่9เองนะครับผม โอ้ดูจาก แบบนี้ลูซิโอเหมือนจะดูยังได้อยู่นะลูซิโอ <laughs> มันดูเหมือนกับลูซิโอก็พอได้อยู่แต่พอเล่นจริงมันอาจจะเป็นคนละเรื่องก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูฟันไดหน่อย ฟันไดกับ Maldini ฮะ ไปดู stat กันนะครับ ในเรื่องของ speed Maldini ก็ยังคงจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับของใน3คนเนี้ย Maldini จะดูการวิ่งเร็วดีกว่า ในเรื่องของการยิงก็คงจะให้พวกลูซิโอฟานไดมากกว่านะครับ เรามาดูในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวเฮ้ยก็ไม่ต่างกันมากนะดูเหมือน83ก็จริงแต่87ก็จริงแต่พออัพเทนไป25เท่ากันฮะเนี่ยดูดิความคล่องแคล่วว่องไวของ Maldini ก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดู AI กันอีกทีหนึ่งฮะโอ้ดู Maldini ร่างนี้ หลายๆอย่างนะครับ ฟันได้ดูชา <laughs> ดูฟันได้ยังจะแบบดู เราไปดู stat เทียบกันอาจจะดูยากนิดนึงมันอาจจะทำให้เราสับสนเดี๋ยวเราไปดู AI ของนักเตะดีกว่าครับ ไป
Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today, no rain in sight.
โอ เคครับเกม แรกของเรานะครับ เฟยนูดนะครับ
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
มาด้วยแผน 4-3 Holding ครับให้ดู ฟานไดกับมานินี่ ครับ
And with the atmosphere really building up nicely, we should be in for a terrific contest.
อีกฝั่งหนึ่งก็มา 4-3-3 Holding เหมือนกันนะฮะ OVR ต่างกันนิดนึงของพี่ OVR 103 ครับ
What do you anticipate seeing, Stuart?
อีกฝั่งหนึ่ง OVR
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
102 ครับผม เริ่มเกมครับ โอเพนเฮดเป็นฝ่ายเคลียร์บอล ก่อนฮะ โยฮันค ไร
Which of these teams has the right attitude today
มาด้วยตำแหน่ง RW นะครับ
is the big question.
ชิโนล่าครับมาที่ซีดานครับผม ดูซิว่าจะสามารถ clean sheet ได้หรือเปล่า 2 เกมนี้นะครับ พอมี มารินี่ OVR 99 มาทดแทนแล้วเนี่ย มันจะ
Petit.
speed
Vieira.
เป็นอย่างไร
Now with Messi. Ballack.
โอ้บลัก
Well, moving the ball impressively here.
โรตี
Patient enough build-up.
โอ้ ย
Can they carve out a chance?
เอาลูกนี้ โอ้ยลูกนี้
Must take the lead here. And no nonsense defensive clearance.
ฟันไดนะครับบล็อกได้นะเมื่อกี้นี้ กำลังดูอยู่ว่านั่นคือใคร แต่สุดท้ายเป็น ฟานไดนะบล็อกจังหวะสุดท้ายไปครับ
Gullit. Gianluca Zambrotta.
ซาบาต้าครับไหลเข้ามาตรงกลางให้กุลิตฮะ
Ruud Gullit. Now with Ginola.
แล้วก็ให้ที่ชิโนล่า ไหลมาที่กุลิตแล้วก็ให้โดครับโดจังหวะนี้แม่แตะ
Ronaldo.
ระยาวไปหน่อยครับ
And with that, the attack fizzles out.
เป็นจังหวะโต้กลับแล้วเนี่ยเราจะมาดูจังหวะโต้กลับมากกว่านี่ครับดูซิ ดูในเรื่องของการวิ่งของมานินี่เนี่ยมานินี่อยู่นี่นะ
Gianluca Zambrotta.
เนี่ยไม่ได้เข้าไปใกล้มากนะครับเขาเรียกว่าควบ
On to Holland. Vieira.
คุมระยะอยู่เอา โอเคได้อยู่ได้อยู่
Danger averted.
อย่างน้อยก็ คุมพื้นที่ได้ดีนะครับเมื่อกี้ คุมโซนได้
Ronaldo.
พลิกหน่อยพลิกหน่อยพลิกหน่อยโดนั่นละนั่นละเอา
Well, this could really help the cause. He can't hold on to it.
เนี่ยไม่ ได้เนี่ย โอ้ไม่ยิงเอง
Well, mopping up defensively.
ไปครับ
Vieira.
โอ้
And here's Ronaldo.
ยิง เถอะ
And back with Vieira.
ยิงเถอะ
Still on level terms, moving the ball nicely.
โอ้ <laughs> อาจจะต้องยิงสอง แหละ
Testing the keeper at all with that effort.
ยิงหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่ค่อยยิงเท่าไหร่ครับ
And the whistle is sounded for half-time in this game.
ก่อนจะยิง ได้นี่ก็ อาจจะต้องปรับการยิง เป็นสอง ดูจังหวะนี้แบบเขี่ยไปเขี่ยมาแบบเนี้ย ปรับเป็นการยิง สองแล้วกันครับ
Away they go again. Second half is underway here.
ไม่ยิงสักที ครับผม
Well, he could really get at the opposition,
มาฮะ
but nothing comes of it.
สานิติ มานี่ เดี๋ยวไปดูการ จัดเรตติ้งสิอ่ะมานี่ 5.9 ซะงั้นครับต
Good challenge by Kohler.
กจาก 6.0 มา
Untidy in possession.
0.1 นี่ครับบันนี่อยู่นี่
And so 30 minutes left for play in this one.
ชิ โนล่าครับ มาที่กุลิตครับกุลิต
Ruud Gullit.
ไหลเข้า กลางมาที่วีล่าครับแล้วก็ไหลมาที่ชิโนล่า วีล่าชิโนล่าชื่อคล้ายๆกันนะ
Not the best clearance.
เอามาดิ
Well, the danger is still there.
เอาเถอะเอาเถอะ โอ้โหมาแล้วครับผมลูกนี้ลูกแรกของโอเปนเฮดครับ
We wondered if a goal would arrive.
มันอื่นๆนะฮะ เกมนี้มันอื่นๆ
Well, now it has.
ตึงๆยังไงไม่รู้นะ
And will there be a response now?
จังหวะ มันไม่ได้ยิงสักที
Well, here it is again.
ครับแต่ว่าลูกนี้
And when you're in
วีล่าก็จัดให้ฮะเท้าซ้ายเข้าไป
the ball, you have to get height and distance on it to give your defence time to readjust.
ครับผมโอ้มุมแคบซะด้วยครับ ดอนโนโรมาลูกนี้
They don't do that, it's a poor clearance, and suddenly the ball's in the back of the net.
ไม่ สามารถปิดมุม ได้ ดีที่สุด นะครับ
Vieira.
มันนี้ ยังอยู่ตรงนี้นะฮะ
And on to Zambrotta.
มันนี้อยู่ตรงนี้นี่ครับ
Patrick Vieira.
ถึงพื้นที่เขาแล้ว
Holland.
ถึงพื้นที่เขาแล้วนี่ครับ
He has teammates around him,
มินวัน นี่ครับเห็นไหม
but it fizzles out thanks to that piece of defending.
วิ่ง ไล่ ทำให้อีกฝั่งหนึ่งก็กดดันนะครับ
Ginola.
ชิโนล่ามาที่ ลุดกุลิตครับ
Gullit has it.
กุลิตพลิกบอล
Just 10 minutes to go.
มาโอเคเยี่ยมครับ วีล่าไหลมาที่โร นัลโด
Keeping the ball moving. Possession and patience the watchwords.
เฮ้ยลูก นี้วีล่าอีกแล้วเหรอโอ้ โห
Zanetti averting the danger for now.
แม่มีโอกาส ที่จะจบ แต่ไม่จบครับลูกนี้ มารินี่ทำได้ดีครับ
Well, what an atmosphere we've got inside this stadium.
หม่งคืนฟานไดครับผม
These supporters are doing everything they can to get their team over the finish line.
เกม นี้ไม่น่าจะมี ปัญหาครับ ก็สามารถ clean sheet ได้นะครับผม
And there goes the final whistle.
clean sheet ได้นะครับผม
And the home fans are going to be happy about this outcome.
ก็ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่2ฮะ เดี๋ยวไปก่อนที่ไปดูเกม
Both sides had their moments and chances, but overall they just about shaded it.
ที่2 เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรด นิดนึงนะฮะ
A well-earned victory.
ตัดเกรด ก่อน การตัดเกรดของรอบนี้นะครับมารินี่ 7.5 นะครับผม คนที่ได้เป็น Man of the Match ก็จะเป็นวีล่าที่ยิงเข้านะครับมารินี่เป็นไงบ้างครับ tackle ไม่มีเลยนะกองหลังของเราไม่มี tackle แบบสำเร็จเลยนะครับเนี่ยครับ tackle สำเร็จไม่มีครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันต่อดีกว่าครับ
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front
โอเค ครับเกมที่ 2ฮะ เล่นในบ้าน ฟรีนู้นอีกแล้วครับ
as we get ready for this match.
ผม open head มาด้วย 4-3-3 holding ครับ
My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary box, providing expert analysis, is Stuart Robson.
โอ้ย ซีดาน เป็น เราเอาซีดานไว้ตรง CDM เฉยเลยมีหน้า
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement.
ละ เล่นไม่ออก เดี๋ยวต้องสลับนิดนึงฮะ
It is Feyenoord versus Manchester United.
ว่าอย่าทำไมแปลกๆ
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ไปครับ กุลิต
And that, for me, is the area that's key today.
มาที่เวล่าครับ
Patrick Vieira.
วี เอล่า
What can they do from here?
นั่นไงโดไง
Zidane.
โอ้ถ้ามันไม่ยิงอย่างนี้ก็คงจะต้อง
Ginola.
ปรับอีกแล้วล่ะ ปรับการยิงเดี๋ยว
Vieira.
เราดูอีกสักลูกหนึ่งเมื่อกี้มัน
Now Zidane.
จ่ายหน้ากรอบเขตโทษเกินไปนะฮะมันควรจะ หาจังหวะจบสกอร์
Messi.
ในจังหวะก่อนหน้านี้ได้แล้ว
Müller.
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้โอ้โหลูกนี้
But still a chance.
แม่ลูกนี้
Is a goal! I must say,
<laughs> อุตส่าห์บล็อกได้ไป แล้วรอบหนึ่งครับ
much to the annoyance of the keeper.
ผม ยังมาโดน จังหวะ
And I feel a bit sorry for the goalkeeper.
กระดอน เนี่ยครับ มาดินี่
That's a good save to start with, but where are his defenders following in?
ก็ไม่ เชิงว่าจะ ผิด พลาดอะไร
Instead, it's the attacker who's alert.
นะ หรือผิด อยู่
He gets to the ball first, and it's a good finish.
อ่ะแต่มันก็เป็นความรับผิดชอบ ของทีวีทั้งของสองคนนั่นแหละครับ
So the match has restarted, 1-0 here.
ก็ต้องชมอีกฝั่งหนึ่งครับจ่ายบอลทะลุช่องดีครับผม
Vieira. Messi. And Mateus has it. Zinedine Zidane.
ไปครับ
Mbappe with it. Grimaldo with it.
ซามาต้าอ้าวทำไมมันตกไปอย่างนั้นล่ะ
And here he is, Lionel Messi.
<laughs> โอ้ไม่มีใครกล้าเข้าเลย ลูกนี้สกัดออกมาได้ครับโรนัลโดเก็บบอลได้ครับ ในจังหวะโต้กลับมาแล้ว
David Ginola.
โยนคลาย ไหลออกมาที่โรนัลโด
Ronaldo on the ball.
พลิกหน่อยโอ้โดทำไมโดขาแข็งๆยังไงไม่รู้หลังๆเนี่ย
And they stopped them in their tracks.
พลิก บอลแทบจะไม่ค่อยได้
Kylian Mbappe.
หรือมันต้องเป็นเม็ดส้มเทน30
Vieira, Vieira, and it's
โอ้โหโดนไปละลูก2ครับผม
Manchester United.
ลูกนี้เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าการปิ
Victory course.
ดมุมปิดช่องของใครพลาดไป
Well, here it is again. He hits this so sweetly, doesn't he? That's a brilliant goal from a top-class player.
ลูกนี้ไหลมา ครับเป็น กุลิตนะฮะ กุลิตครับผมเพราะว่า มาดินี่ไปประกบอีกคนนึงนะครับ โอ้ วันนี้ไปประกบอีกคนนึง กุลิตเป็นฝ่ายประกบ
So back underway with the lead standing at 2-0.
ครับเมื่อกี้
A chance then for the respective managers to address their charges.
โดนไป2 ดอกแล้วครับเดี๋ยวไปดูการ ตัดเกรดนิดนึง
It is half-time.
การตัดเกรดนะครับกองหลังของเราแย่หมดเลย 5.5 นะครับ
So the ball rolling again, and United very much in charge of this one.
โอ้ไม่มี ใครสอบผ่านเลยมีโยนครับคนเดียวนะครับที่ สอบผ่าน
So let's see how the second half pans out. Mateus, they do pass the ball with authority.
มาครับ
I just couldn't play that decisive ball.
อ้าวฟาวอีกแล้ว
And the free kick awarded to Manchester United.
ตรงนี้
Well, no way to put a positive spin on that one.
ซีดาน ข้ามคานไป
Disappointing.
ประมาณนึงฮะ
Well, I don't think he'll be on the next free kick, will he? That wasn't good at all.
เกมที่2ดูจะย่ำแย่นะครับโดนไป 2 ดอกเลยนะครับ
Zinedine Zidane.
Maldini ของเรา
Ronaldo. Gullit has it. Just knocking it around, looking to carve out a chance.
โยนครับ มาทางขวาจะเปิดเองแล้วเหมือน
And it's gone out of play.
จะโดน
Goal kick coming up.
ว่านั่นไงโดนโยนครับออกอีกด้วย
Lucio. Zinedine Zidane. Patrick Vieira.
Carlos Alberto.
ไปครับ ไม่เข้าด้วยเวล่า
Vieira. Zinedine Zidane. Carlos Alberto has it.
มารินี่อยู่นี่ครับมารินี่อยู่นี่
And it's come off the keeper.
มารินี่เป็นประกบ โอ้โห
And the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
มารินี่เป็นประกบอีก ฝั่งหนึ่งนะครับแต่เมสซี่มี โอกาส ฉวยโอกาสนี้ไปได้ครับผม มุมแคบมากเลยนะแต่ก็ยิงเข้าครับ
Well, here we can see it again. Normally, I'm the first to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
ลูกนี้ ไม่ติดบล็อกใคร เลย
I'm not sure he could have done much more.
ไม่ติดบล็อกฟันได้เลยอ่ะ
Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
โดนไป 3-0 นะครับผม
And United will switch things around personnel-wise.
3-0 พูนสวัสดิ์เลย เห็นแล้วหัวร้อนเลย ทำอะไรไม่ได้
Well, we're inside the final 15 minutes. And support available.
ไปฮะ โรนัลโดมันเป็นยังไงวะ
Tremendously strong in the tackle.
เลี้ยงไปก็ติดเนี่ย หรือมันหมด
Mbappe.
เวลาของ หรือว่า หมดเวลาแล้วในส่วนของโรนัลโดโนหนึ่งเมเนเจอร์
Lionel Messi. Given away by Manchester United.
วิ่งติดวิ่งติดตลอดเลยโรนัลโด
Ronaldo. Zinedine Zidane. Now with Zambrotta. Now Cruyff.
โยนครับมาครับมันต้องยิงแหละ
Zidane. Chance here. Still not clear.
โอ้
And there it is, the final whistle.
จบ ไปครับผม
Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today.
แพ้ไป 3-0 พูนสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวไปดูเกมที่ 3ดูซิ
Defeat for them.
2 ใน 3 เกมนี้
Well, Derek, that just wasn't good enough today. A lack of a game plan, too many players to play part, and not enough energy all around the pitch.
มานิดี้ไหวหรือ เปล่าครับอีกเกมหนึ่งครับผม
A really worrying performance for me.
จังหวะนี้ครับโอ้โหไม่มีใครที่แบบดีสุดเลยนะมีโยนครับ 5.9 ครับแต่ก็ไม่สามารถที่ยันถึง 6.0 ได้ครับมานิดี้ 5.4 ครับไม่มีใครแท็กบอลได้เลยนะครับ ในส่วนอีกฝั่งหนึ่งดูฮะแท็กบอลได้เป็นล่ำเป็นสันมากเลยนะ2 2 1 1 อะไรเงี้ยครับ วันนี้ เป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกัน เล่นไม่ออกเลยเกมนี้
And a warm welcome on what is a fine day for football.
โอเคครับเกม สุดท้ายฮะ รู้สึกว่าเราจะ
I'm delighted to be able to report.
ไม่ได้เอาซี ดาน
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me. And if this game lives up to its billing, we're in for a riveting occasion.
เรายังเป็นซีเดียมอยู่ เลยฮะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน นิดนึง
It's Troyes against Feyenoord.
Well, thanks, Derek. The best coach I played under would always tell us before kick-off,
มาครับเรียบร้อย เปลี่ยนละ
earn the right to play.
มั้งเปลี่ยนแล้ว
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
Now, what can Lionel Messi do from here?
วันนี้วีเอล่ามาครับตัด มาโอ้
Well, the keeper wanted to take it cleanly and did.
เสียไปได้ครับ ออกบอลมาที่ตรงกลางครับ
Ronaldo.
ซีดานพักบอลได้ครับไหลออกมา ที่
Patrick Vieira.
เวล่าเข้ากลางมาที่ซีดานครับ
Now Zidane.
จะแทงให้โจนค รายไหม
Well, it's a good-looking position. Is there a goal in their future?
ออกมาที่กุลิตครับวีเอล่า
Cruyff.
ขวาเอ้ยได้อยู่
Can they forge ahead?
ครับผมขึ้นนำไปก่อนครับ 1-0ครับจังหวะนี้
And a goal! Now they've broken through.
แทงทะลุช่องไปครับซีดานเปิดสกอร์นำไปก่อนฮะ
1-0 here.
Well, it's a goal you'd expect him to score.
ต่อบอลสั้นดีครับจังหวะนี้
He kept his cool and he put it away nicely.
นี่ช่องนี้ว่างพอดี
He'll be happy with that.
ซีดานก็จับบอลได้ไม่ต้องแตะบอลมากครับหันหน้าเข้าโกก็ยิงไปครับ
Are back underway, and 1-0 it is. Let's see what happens next. Zinedine Zidane.
ในส่วนของมาดินี่อยู่ตรงนี้ฮะพี่จิ้มให้ดูนะ ก็
Carlos Alberto has it.
ดูลายดูอะไรพวกนี้ดีอยู่นะดูจากลักษณะ
Vieira.
AI ของเขา
Plenty of support here.
เฮ้ยโอ้ยเกือบไปครับผม
Well, when all was said and done, Stuart, he wasn't a million miles away.
ลูกนี้
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
Vieira.
เวลาครับ ไหลออกมาที่
Ginola.
ชิโนรา
Ruud Gullit.
กุลิต ออกมาทางซ้ายให้ที่ซัมบอต้าครับ
Now with Calbrosa.
เข้า กลางมาที่
Well, passing moves like this will keep confidence levels up.
เวียร่าครับแล้วก็ไหลมาที่ โรนัลโด โยนใครเอายิงไม่ยิงโอ้โห
And it will be goalkeeper's ball.
ทำไมต่อบอลนานจังวะนี่ยิงจังหวะเมื่อกี้ควรจะยิงนะ
Ronaldo. Theo Hernandez now.
นี่ครับมันดินี่อยู่ตรงนี้ วิ่งไปไหนไม่รู้
That's useful play.
คุมโซนหรือเปล่า คุมโซน เป็น
It might still be problematic.
หน้าที่ของฟานไดครับเมื่อกี้เคลียร์ ได้อยู่
Well, they can keep possession of it now.
โอเคเดี๋ยว ไปดูการตัดเกรดนิดนึงฮะ
A chance then for the respective managers to address their charges.
การตัดเกรดนะครับของกองหลังก็ถือว่า
It is half-time here.
ยังผ่านมาตรฐานอยู่ครับยังไม่มีใคร drop จาก 6.0 เท่าไหร่ครับในส่วนของกองกลางก็รู้สึกว่าซีดานจะดูดีสุด
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
นะครับเพราะ ยิงได้ โยนไคสอบผ่านแน่นอน
Johan Cruyff.
ต้องดูโรนัลโด
Well, he's certainly not alone.
ก่อน ถ้าไม่ยิงก็อาจจะเอาโยฮันไคร ไปเล่น
Zidane.
กองหน้าอีกทีหนึ่ง
Now with Gullit. Oh, he's found the net!
โอ้ เยี่ยมครับเกมนี้
And that increases the advantage to two.
เป็นกองกลาง ที่ ผลิตสกอร์นะครับ
Just what they wanted and just what they deserve.
ไม่ว่าจะเป็นซีดานหรือว่า ลุดกุลิตครับ
Well, as you can see, this is a wonderful strike.
ผลิตสกอร์ให้ ทั้งคู่เลย
He makes the perfect connection and he has so much pace on it.
วันนี้รับ บอลมาแล้วก็
It's a great goal.
ยิงไปเลยครับ
2-0 here, and the ball is moving again. Patrick Vieira.
เวียร่าครับ
Ronaldo on the ball. Now can they make something happen?
โอเคลูกนี้ตัด บอลไว้ได้ครับ
And a good challenge to bring that attack to an end.
วีเอล่า ไหลออกมาที่ซีดานครับ
So a half an hour remaining.
ชิโนล่า ไหลออกมาที่โรนัลโดเหมือนกัน
Ronaldo.
โดจะไปมุมธงเหรอ
Ronaldo.
อ่ะไหลมาเถอะไหลยิงเอง เหรอ
Can he make it count? And it's a double for him in this game.
โอ้โห วันนี้ ครับซีดานน่าจะ 8.5 ป่ะ
No way for the opposition to contain him.
ลูกนี้โรนัลโด assist ดีมากโอ้ 8.9 นะครับผม
And no wonder he's up celebrating.
มากกว่า 8.5 อีกนะ ครับ
Well, as you can see, it was a fairly simple finish at the end, but you still have to be in the right place, keep your composure and finish it off.
เล่นดีทุกคนเ กมที่ 3 เล่นดีทุกคนมันแล้ว
And that's exactly what he did.
แต่ วัน <laughs> วันเล่นดีก็เล่นดีดีวันเล่นไม่ดีก็เล่นไม่ออกจริงๆนะครับอย่างเกมที่2เล่นไม่ออกเลยนะครับ แพ้ไป 3-0 เกมนี้ออกกลับออกมา
Is this going to be a thrashing? 3-0 now.
ดีเฉยเลย
Patrick Vieira.
ส่วนหนึ่งก็นักเตะก็คล้ายๆกันเลยครับใน manager นะระดับ top ๆเนี่ยมันก็มีตัว
Carlos Alberto has it.
top ใช้กันเยอะนะครับ
Patient enough build-up.
แต่ที่แตกต่างกันก็แผน
Can they carve out a chance?
แท็กติกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การ train ที่แตกต่างกัน
And collected tidily. He had plenty to think about.
ดังนั้น บอกยากนะครับบางที ตัวดีกว่าอาจจะแพ้ก็ได้นะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ
Zinedine Zidane. Gullit has it. Patrick Vieira.
มาดินี่ของเรานะครับน่าจะเป็น จังหวะสุดท้ายนะครับที่มาดินี่จะ
Zidane on the ball.
ได้
Zinedine Zidane.
ที่เราจะได้ดู
Gullit.
AI ของมาดินี่นะครับ มาดินี่อยู่ตรงนี้อ้าวโดนตัดบอลไว้ได้ครับไม่ถึงมาดินี่ครับผม
And there to intervene.
น่าจะจบไปแล้วล่ะนะครับ
Ruud Gullit. And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
เดี๋ยวเราไปดูการ ตัดเกรดอีกทีนึงฮะใน เกมนี้ครับผม ก็ เกมนี้ก็ถือว่าเล่นได้
Well, Derek, what a performance that was.
ดีทุกคนครับ
They did most things right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
ไม่น่าจะมีใครตก มาตรฐานครับเกมนี้ เพราะว่า clean sheet ได้
It was a really dominant display
สรุปว่าเรา clean sheet ไป 2 เกมนะครับ แล้วก็เสียไป3ลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหซีดาน10เลยป้าสุดยอดเพิ่งเคยเห็น นักเตะที่ได้ top ที่ได้10เต็ม10นะครับ นี่ซีดานเลยครับยิง2 assist 1นะครับ รองลงมาก็ 8.6 น่าจะเป็นกุลิตนะครับ ในส่วนของกองหลังเราเป็นไงบ้างมารินี่ 7.5 ฟันได 7.4 นะครับก็ถือว่า สอบผ่านทุกคนนะครับขอให้ไม่ต่ำกว่า 6 ก็ถือว่าผ่านหมดแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับ ในส่วนของมารินี่เดี๋ยวจะไปรีวิว ใน Head to Head อีกทีอาจจะเป็นวันจันทร์นะครับ ถ้าไม่วันจันทร์ก็ คืนนี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของมันนี่ครับถ้ายังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ